สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะฮะ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับปัญหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่10นะครับ แล้วก็ฝนตกนะครับเมื่อคืน อากาศดีนะครับเย็นๆนะครับ หวานก็ร้อนนิดนึงนะครับ วันนี้เย็นสบายแล้วครับฝนตกนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูของวันนี้กันหน่อยนะฮะฮานอยวันที่10นะครับโอ้ยตรงเงินก็กวนเหลือเกิน ได้เลข9นะ ออกไปหน่อยลบไปหน่อย โอเคครับเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะมีแมวกวนนะครับถุงเงิน อ่ะเดี๋ยวดูของวันนี้0267นะครับ260 026 7 3 6 8 0นะ มาฝั่งนี้บ้างนะครับคัดอีกทีนะครับ เลข7มี1 2 3นะฮะ เลข5 1เลข3 1 2 3เลข6 1 2 3 4 5 6เลข9นะฮะ1ตัวเลข1 1 2ก็จะเด่นที่เลข6นะครับ7มี3นะมาครบเลย6 7 6 3ได้หมดนะครับใช้ได้เลย ใช้ได้ทั้ง3ตัวนี้นะครับ3 6 7 6 3 7นะครับ3 6 7 3 6 3 7แล้วก็6 7นะครับ เป็นที่เลข6นะครับ จะเป็นตัววิ่งแล้วก็ รูดนะครับ6กับ7นะฮะ นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของเรานะครับวันที่10นะครับ พุธที่10นะครับ ส่วนเลขคู่เลข6นะฮะ3 4 5 6 7 8ทั้งหมด7ตัวนะครับ0 1 2 3 6 7 8นะครับ โอเคครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะฮะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ